รีวิวแนะนำจอ Android สำหรับรถ Volkswagen Beetle สองพันสี่ถึงสองพันสิบ
Hi สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับ มาพบกับทุกท่านกับผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ลูกค้าเนี่ยขับตัว Volkswagen นะครับ เป็น Volkswagen Beetle นะครับ รุ่น Gen หนึ่ง เลยนะครับ ลูกค้าอยากจะทำการเปลี่ยนเจ้าตัววิทยุติดรถขนาดหนึ่ง DIN size ตัวของ Blaupunkt ตัวนี้เนี่ยนะครับทำการถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวจอ Android นะครับ เรามีเฟรมชิ้นใหญ่เลยนะครับ เฟรมชิ้นนี้จากชิ้นถึงชิ้นนี้เลยเนี่ยเป็นเฟรมที่เราทำให้เป็นสีแบบเดียวกันเลยนะครับ มาใส่เข้าไป เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับในตัวโฟล์กรุ่นนี้เมื่อใส่ตัวจอ Android ตรงรุ่นไปแล้วสำหรับวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นไซส์ขนาด เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็สำหรับใส่แล้วจะเป็นไงบ้างติดตามผมมานะครับ
ใน Volkswagen Beetle สองศูนย์ศูนย์สี่ ถึง สองศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ยนะครับลูกค้าขับรถเข้ามานะครับเป็นรถที่สวยมากนะครับหน้าจอเป็นจอขนาด หนึ่ง DIN size นะครับมีความโค้งมนเป็นจอยี่ห้อ Blaupunkt จากประเทศเยอรมนีนะครับ สำหรับในเฟรมตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นเฟรมขนาด เก้า นิ้วนะครับ เราสามารถจะเลือกสีได้นะครับโดยสามารถสั่งทำสีต่างหากขึ้นมาได้เลยนะครับ เมื่อเวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะด้านซ้ายมือจะเป็นเฟรมเดิมนะครับด้านขวามือจะเป็นเฟรมใหม่นะฮะ สีสันใกล้เคียงกันมากนะครับมาดูด้านหลังของเขาครับ ในการ เก็บสีเนี่ยเราจะเก็บเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหลังก็ไม่ได้โชว์นะฮะ
สำหรับในตัวแรกที่เราใส่นะเป็น Neo สิบสาม นะครับ ก็เป็นตัวจอขนาด สิบสาม นิ้วแบบนี้นะครับ เมื่อเราใส่ในเฟรมที่เป็นตัวเฟรมใหม่ตัวจอ Android แล้วเนี่ยนะครับ เนื้อเฟรมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นเฟรมที่มีการพ่นสีมาให้เข้ากับสี ตัวถังรถนะครับ แล้วก็ตัวหน้าเฟรมคอนโซลเดิมของรถด้วยเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลาใส่แล้วด้านบนก็จะมีช่องแอร์ที่ออกไปจากด้านบนได้เรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับต่างๆที่เป็นแบบนี้ครับ
สำหรับสีที่ใช้ก็เป็นสีอะคริลิกมีความเงางามเหมือนกับตัวถังรถเลยนะครับแล้วก็เนื้อจอขนาด สิบสาม นิ้วก็เข้ากันได้ดีเมื่อใส่แล้วน่าจะเป็นแบบนี้แหละครับ
สำหรับในตัวจอ Android ตัวรุ่นขนาดไซส์ถัดไปก็มีขนาด เก้า นิ้วนะครับ ก็จะใส่แล้วอยู่ในเฟรมพอดีพอดีแบบนี้เลยนะครับ นะฮะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้ครับ
ในการเริ่มต้นเนี่ยเรามาลองทดสอบตัว MICHIGA X หนึ่ง Series กันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ มาพร้อมกับ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ทดสอบการเล่น YouTube สัมผัสการใช้การคีย์ไปที่ด้านหน้าจอก็ได้หรือสั่งด้วยคำพูดด้วยเสียงก็ได้นะครับ ในตัว เอ็กซ์ หนึ่ง Series รุ่นนี้ถือว่ามีความเร็วนะครับ ด้วย ซี พี ยู ขนาด แปด core นะครับ แล้วก็มีหน้าสัมผัสที่ดีนะฮะ เนื้อจอที่มีความคมชัดสูงนะครับ แล้วก็เรายังสามารถเข้าไปเล่นฟังก์ชันต่างๆ อยากจะเล่น Google Map นะครับ ก็สามารถ search ได้ด้วยคำพูด นะครับ หรือใช้คีย์บอร์ดไปที่หน้าตัวจอเขาก็ได้นะครับ เลือกมีประวัติย้อนหลังเล่นได้ด้วยครับ ในตัวการเล่นตัว Google Map นะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ มีเสา จี พี เอส แถมให้ด้วยนะครับ เลือกตัว Google Map นะครับ แล้วก็นำทางสามารถดูแบบ Split Screen นะครับ ดู สอง หน้าจอพร้อมกันได้นะฮะ เราจะมาดู YouTube แล้วก็ดู Google Map พร้อมกันนะฮะ โดยแสดง YouTube ด้านซ้าย Google Map ด้านขวานะครับ เห็นไหมหน้าสัมผัสดีครับ แล้วก็ขยาย Google Map นะครับ ให้ใหญ่ขึ้นก็ได้ครับ สำหรับตัวกล้องบันทึกหน้ารถเนี่ยนะครับ ก็จะแถมมาให้ด้วยนะครับ เอ็น จี ศูนย์หนึ่งศูนย์ สามารถดูผ่านฟังก์ชันที่หน้าจอ Android นะครับ ภาพจะปรากฏที่หน้าจอได้เลยครับ แล้วก็สามารถดูทีวีเป็น Look ที วี ก็ได้ เอ เอส Play นะครับ หรือ True ไอ ดี ก็ได้ครับ ใน Look ที วี ก็สามารถดูได้ดีนะฮะ สามารถดูทีวี สามห้าเจ็ดเก้า ทีวีที่จัดในออนไลน์นะครับ ทีวีที่จัดในระบบดิจิตอลอนาล็อกต่างๆ ในระบบการใช้ปฏิบัติการ Apple CarPlay นะครับ ในการนำทางแล้วก็เล่น Spotify ก็ดีมากครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการเชื่อมต่อ Bluetooth เข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ โดยผมเลือกใช้เป็นระบบ Apple CarPlay นะครับ ต่อจาก iPhone ขึ้นไป แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้นะฮะ หลังจากนั้นหน้าจอก็จะถามหาว่าจะเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยใช่ไหมนะครับ แล้วก็โอเคไปที่โทรศัพท์มือถือขึ้นมาครับ แค่นี้ Apple CarPlay ก็ทำงานได้ดีนะครับ สัมผัสดีฮะ คุ้มค่ามากๆสำหรับตัวนวัตกรรมที่ทันสมัยแบบนี้ครับ และสำหรับการเล่นกล้องถอยหลังเนี่ยนะฮะ ในชุดเขาจะแถมระบบกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ เนื่องจากตัว ลูกค้าเลือกเป็นระบบกล้อง เอ เอช ดี นะครับ ซึ่งมีความคมชัดสูงนะครับ เมื่อเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังปั๊บนะฮะ ภาพ กล้องถอยหลังก็จะปรากฏเข้ามาที่จอ Android สำหรับตัว Beetle รุ่นนี้
ครับแล้วก็สำหรับท่านที่สนใจผลิตภัณฑ์จอ Android ตรงรุ่นนะครับสำหรับรถทุกชนิดในแบรนด์ MICHIGA สามารถเลือกสเปคเลือกตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับได้หลากหลายตามตารางดังต่อไปนี้ครับ และสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรมาหาเราได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ มาเป็นเพื่อนกับเราที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ พี โอ อี นะครับ ชอบวิดีโอกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วยังสามารถขับรถเข้ามาพูดคุยกับพนักงานเราได้ที่สำนักงานใหญ่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด หรือสามารถติดต่อได้ที่ พี วัน ทั้ง สิบ สาขาตามนามบัตรดังต่อไปนี้ครับสำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนสำหรับการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นนะครับทั้งแบบ สิบสาม นิ้ว และแบบ เก้า นิ้วสำหรับ Volkswagen Beetle ตัวนี้นะครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.